ผมน่ะแค่จะบอกคุณว่าหน่วยปราบปรามทุจริตกำลังส่งคนมาตามผมอยู่
ได้ยินว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเราเนี่ยยังจะต้องเจอปัญหาอีกเยอะ อย่างเรื่องการโกงบ้านกินเมืองไงล่ะ
หุยมินต้องเป็นผู้พิพากษาชื่อดังแน่ จับคนเลวๆ เข้าคุกให้หมดเลยนะ
ลินเซียวเปยนายมันจบแล้ว
ไม่ใช่ฉันหรอกที่จบ นายต่างหาก
Together เพื่อนกันไม่มีวันเปลี่ยน ทุกวันพฤหัสบดีและศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที
ขอเชิญร่วมสนุกกับซีรีส์ Together เพียงส่งภาพถ่ายระหว่างคุณและเพื่อน พร้อมอธิบายความประทับใจสั้นๆ ส่งมาที่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส เลขที่ หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือทางอีเมล series ThaiPBS at ThaiPBS dot or dot th รับเสื้อยืด Together ยี่สิบ รางวัลต่อสัปดาห์ ประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกเดือนทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช